ายคนน่ะเสียงไห้อีกละ
เอาเจ้าอยู่ได้
เออ ไห้โลด เออ ไห้เลย ไห้เลย
อีพ่อสิมาแม่
เออ พ่อสิมาอาลาด ไม่ลืมอาลาด เออ ลูกดีใจละแม่สีดาดวงเข็มเนี่ย
มีอายุยืนยาวเห็นลูกหลานต่อไปเด้อ
ให้ 100 ปี
เอาไปแล้วดอก
ว่า
เอาตัว
เอาให้แข็ง
ได้เท่าไหร่แล้ว ให้แข็งให้แฮงให้จัก 200 300
พอลุงว่า พอลุงว่า
พ่อใหญ่สงอ่ะ
เนี่ย อันพอลุงว่าคันไล่ตามจริงๆ ได้ 90 ไล่ตามเกิดจริงๆ 90
อายุเนาะ อันโบราณ
ถ้าไล่ตามอันตอนนี้ พ.ศ. เกิดเลยได้ ถ้ามาไล่ตาม พ.ศ. เกิดได้ 90 ได้ 89
ปีก็ได้
บาดนี้ถ้าตามมาอายุตามจริงๆ เพิ่นว่า 90
ก็ 90 แน่นอนล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่สุนทรก็ได้ 70 แม่นบ่ แม่ก็ต้องได้ 90 ตัว แต่งงาน 20
เอาแล้วแข็งแรงเนาะ บาดนี้จ้า บาดนี้
นี่แม่ใหญ่เลยนี่
เอาเลย
ยังแต่บ่บ่
เอาไล่ไปเบิด ไล่ไปเบิด ไล่ไปเบิด
หูดีตาดีอยู่
พุ่นน่ะ เดี๋ยวไปทางนั้นกันน่ะ จื่อได้วะ
ดีใจแต่ว่าให้ว่าจื่อพี่น้องได้ จื่อพี่น้องได้
จื่อได้กับหลาน
เขาจอย
ดอก
เคนยาหยังล่ะ ไขหมอกไขมันอย่างน้องหลา
วัน
ผู้อยู่
เคน
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย ปลาเค็น
เนี่ย อยากบอกแม่นบ่
นี่ นี่
จำได้ที่